อาจเป็น เพราะเรา คู่กัน มาแต่ชาติไหน จะรัก รักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจของกัน และกัน
ความรักของคู่บ่าวสาวเป็นเรื่องของคนสองคนก็จริงนะครับแต่ว่าคนสองคนที่ต้องการรักกันอย่างยั่งยืนยาวนาน ก็ต้องการสักขีพยานในการรับรู้ เพราะฉะนั้นท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมฉลองพิธีมงคลสมรสในคืนนี้ ก็คือ ผู้ที่จะมาเป็นสักขีพยานให้กับ คู่บ่าวสาวในค่ำคืนวันนี้ด้วย และในโอกาสนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ เจ้าบ่าวของเราครับ เจ้าบ่าวชัยเสถียรชำนิพรครับ เมื่อสักครู่ผมยืนอยู่คนเดียวนะครับท่านผู้มีเกียรติอาจจะไม่สับสนแต่พอมี ใครก็ไม่รู้อีกคนหนึ่งขึ้นมาบนเวทีกรุณาแยกแยะให้ออกนะครับว่า ซ้ายมือของท่านคือเจ้าบ่าวหรือว่าขวามือของท่านคือเจ้าบ่าว นะครับกรุณาใช้วิจารณญาณในการชมด้วยนะครับ <laughs> ขอบอกคุณสมบัติของเจ้าบ่าวสักนิดหนึ่งนะครับ เจ้าบ่าวเป็นบุตรคนที่สอง ของครอบครัวชำนิพรในจำนวนพี่น้องสองคนนะครับ สำหรับวุฒิการศึกษานั้นมีดีกรีปริญญาอยู่สามใบด้วยกัน ใบแรกนะครับเป็นดีกรีใบแรกนะครับจบปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาสัตววิทยาจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ดีกรีที่สอง จบปริญญาตรีรัฐศาสตร์บัณฑิต สาขา บริหารรัฐกิจจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และดีกรีที่สามนะครับ จบปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาการปกครองท้องถิ่นจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันรับราชการอยู่ที่เทศบาลนครเชียงใหม่ ในตำแหน่งรองหัวหน้าแขวงนครพิงค์ ต่อไปเราจะได้พบกับเจ้าสาวนะครับ เจ้าสาวของเราจะได้ขึ้นมาปรากฏตัวบนเวที ขอพบกับเจ้าสาวของเรานะครับ เจ้าสาวเจนกีรามโนวรรณาครับท่านแรกที่ผมจะกราบเรียนและเรียนเชิญนะครับ ให้เกียรติขึ้นมาคล้องพวงมาลัย ให้เกียรติขึ้นมากล่าวคำอวยพร และชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิต ปัจจุบันท่านผู้นี้รับราชการอยู่ที่เทศบาลนครเชียงใหม่ ในตำแหน่งหัวหน้าแขวงนครพิงค์ ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าวิทยาชัยสารครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ก็คงจะมีความรู้สึกเหมือนเดียวกับตัวกับผมนะครับ ซึ่งปลาบปลื้มนะครับ แล้วก็เป็นเกียรตินะครับ งานในวันนี้สำหรับสองท่านนะครับ คือน้องชัยเสถียรชำนิพรหรือน้องกู้ของหมู่เฮานะครับ พร้อมทั้งน้องเจนนี่นะครับ ซึ่งน้องกู้นะครับ ปัจจุบันก็เป็นหัวหน้างานสวัสดิการและสังคมนะครับแขวงนครพิงค์ซึ่งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของตัวกับผมเองนะครับ ผมเป็นหัวหน้าแขวงนครพิงค์นะครับ เทศบาลนครเชียงใหม่นะฮะวันนี้รู้สึกดีใจนะครับ และเป็นเกียรตินะฮะก็ตื้นตันใจด้วยนะครับกราบอาราธนานะครับ คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่สิ่งสถิตอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะครับดอยสุเทพนะครับครูบาเจ้าศรีวิชัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิ่งสถิตในจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ในส่วนที่น้องกู้น้องเจนนี่พร้อมทั้งครอบครัวนะครับเคารพนับถือจงดลบันดาลให้น้องกู้น้องเจนนี่ประสบแต่ความสุขนะครับ สร้างชีวิตครอบครัวนะครับรุ่งเรืองนะครับ ตลอดไปครับตราบนานเท่านานครับ ขอบคุณครับผมครับ
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ สุดสายใจสุริวงศ์ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียนคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาว คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าว และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ขอบคุณสำหรับที่ท่านให้เกียรติได้มากล่าวในงานมงคลสมรสของทั้งคู่บ่าวสาวในวันนี้ ดิฉันในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณครูเจนจิรา ปกติที่โรงเรียนจะเรียกครูเจน หนึ่งปีกว่ามีความประทับใจมากที่ได้มีโอกาสร่วมงานกับคุณครูที่จบด้านประถมวัยที่มีคุณภาพคนนี้ เป็นคุณครูที่น่ารักสำหรับเด็กๆอนุบาลจริงๆตลอดหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมา เห็นความมุมานะพยายามเป็นคนมีความอดทน อดกลั้น แล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำงานตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายในฐานะที่เป็นครูอนุบาลจริงๆนะคะ วันนี้ขอชื่นชมยินดีกับเจ้าบ่าวที่เป็นผู้เลือกคุณครูเจนจิรามาเป็นคู่ชีวิต แล้วก็เห็นมาตลอดว่าคุณชัยเสถียรเป็นผู้ที่มีความอดทนไม่น้อยหน้าไปกับเจ้าสาวเลย บ่อยครั้งในอาชีพของการเป็นครูอนุบาล คุณกุก็จะมานั่งตบยุงรอรับครูเจนอยู่บริเวณศาลาไทยหน้าโรงเรียน เพราะว่าอาชีพครูอนุบาลไม่ได้ไม่ได้ทำงานเหมือนแขวงนครพิงค์นะคะ ที่ทำงาน แปดโมงแล้วเลิก สี่โมงเย็น ครูอนุบาลต้องเริ่มชีวิตตั้งแต่ตอนเช้า เจ็ดโมง แล้วก็กว่าจะได้กลับบ้าน หมายถึงว่าเด็กต้องกลับบ้านเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็ต้องกลับไปเคลียร์งานในชั้นเรียน แล้วบางครั้งมีกิจกรรมอะไรก็เจ้าบ่าวก็ต้องไปนั่งตบยุงรอ นั่นก็บ่งบอกถึงความเสมอต้นเสมอปลาย และความอดทนของเจ้าบ่าวที่มีต่อเจ้าสาวเสมอมาในหนึ่งปีกว่าที่ได้มีโอกาสทำงานร่วมกับคุณครูเจนจิรานะคะ ก็ขอแสดงความยินดีจริงๆกับญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายที่ได้เห็นครอบครัวใหม่ที่เกิดขึ้น เชื่อว่าเป็นครอบครัวที่มีคุณภาพ เพราะทั้งสองฝ่ายมีพื้นฐานการศึกษาที่ดี มีคุณสมบัติเพียบพร้อม วันนี้เป็นพิธีฉลองมงคลสมรสสำหรับทั้งสอง ก็ขอแสดงความยินดีกับคู่สมรสทั้งสองนะคะ ขอให้ครอบครัวนำชื่อเสียงมาสู่วงตระกูล และขอให้มีสมาชิกน้อยๆที่มีคุณภาพต่อไป กราบขอบพระคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการและเจ้าของโรงเรียนอนุบาลสายดรุณเป็นอย่าง
อาจเป็น เพราะเราคู่กันมา แต่ชาติไหน จะรัก รักเธอตลอดไป เป็นลมหายใจของกันและกัน
นับสอง นับ สองครึ่ง นับหนึ่ง นับสอง นับสาม ครับขอบคุณสาวโสดทั้งหลายนะครับที่มาร่วมในพิธีการอันสนุกสนานเหล่านี้และ
ครับสำหรับคอนเซ็ปต์ของงานนะครับ รักเธอ รักฉัน และรักเรานะครับ รักเธอก็คือ รักของน้องเจนเนี่ยนะครับ ก็มีคุณพ่อคุณแม่นะครับ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับ รักฉันนะครับ ก็คือรักของผมนะครับ น้องกู้ก็ก็มีความรักที่มีต่อคุณพ่อคุณแม่นะครับ เพื่อนร่วมงานนะครับ ญาติพี่น้องนะครับ แล้วก็ในส่วนของรักเราล่ะครับ
รักเราก็หมายถึงความรักที่พี่กู้มีให้พ่อกับแม่พี่กู้ญาติพี่น้อง แล้วความรักที่เจ้าสาวเองมีให้กับคุณพ่อคุณแม่และญาติพี่น้อง เมื่อเรามารวมกันก็จะกลายเป็นความเป็นความรักของเรา ไม่ใช่เพียงแค่เราสองคนเท่านั้น แต่รวมถึง คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องที่ฝั่งฝั่งเจ้าสาวก็รักคุณพ่อคุณแม่ของฝั่งพี่กุแล้วฝั่งพี่กุก็รักคุณพ่อคุณแม่ทางฝั่งของเจ้าสาวเองเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ พิธีกรมีอะไรจะเสริมอีกไหมคะ
เล่นเอาพิธีกรไปไม่ถูกเลยนะครับไปไม่ถูกเลย ถามเจ้าบ่าวดีกว่านะครับว่า ดูตรงไหนครับว่าเจ้าสาวคนนี้ใช่เลย ดูตรงไหนครับ <laughs>
ดูตรงไหนดีฮะ <laughs> เพื่อนแม่ฮ่องสอนช่วยหน่อยเหรอ
อย่าหาตัวช่วยนะครับอย่าหาตัวช่วย
ก็ เอ่อผม มันอาจจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดยากนะครับเนาะแต่ผมอยู่กับเจ้าสาวเนี่ยนะครับ เอ่อผมอยู่ด้วยแล้วผมมีความสุขนะครับไม่ไม่เครียดนะครับเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันเนี่ยก็มีความมั่นใจนะครับก็เลยทำให้ผมมั่นใจว่าผู้หญิงคนนี้แหละใช่สำหรับผมครับ
พรุ่งนี้ไม่มีโอกาสบอกไม่มีสิทธิ์จะพูดแล้วนะครับ
ผมจะพูดสามคำครับ
พูดเลยครับ
ผมจะพูดว่าอยากมีลูก
อยากมีลูก เออสามคำจริงนะครับ อยากมีลูก ไปไม่ถูกอีกเหมือนกัน <laughs> ครับ เราเคยไปงานไหนนะครับ เห็นเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาว เมื่อกี้ได้ยินเสียงด้านนู้นนะครับ บอกหอมแก้มหอมแก้ม ไม่รู้ว่าอยากจะหอมแก้มคนข้างๆหรืออยากจะหอมแก้มเจ้าสาว <laughs> นะครับ เราเคยเห็นเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวนะครับ วันนี้ขอให้เจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวช้าๆนะครับ เดี๋ยวตากล้องตากล้อง นับสามนานๆนะครับ เจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวไปแล้วนะครับเจ้าบ่าวต้องเอานับใหม่หนึ่งตากล้องพร้อมนะครับ
เธอรู้ไหมฉันคิดอย่างไร เมื่อได้มองตาเธอคนนี้
นับสอง
เธอคือช่วงเวลาที่ดีที่ขาดหายไป
นับสามอึ๊บ
เพราะว่าฉันคือท่วงทำนองขาดถ้อยคำไม่มีความหมาย อยากให้เธอเข้ามาแต่งเติมบทเพลงของเรา เป็นความประทับใจ เกินคำอธิบาย ทุกอย่างรอบรอบกายดูพิเศษในวันนี้ เพราะทุกนาทีที่มีเธออยู่เหมือนความลงตัว ทุกอย่าง อะไรก็ไม่สำคัญ แค่มีเธออยู่ด้วยกัน ทุกวันของฉันคือวันใหม่ๆฉันไม่